สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันต่อนะครับ ตั๋วกาชานะครับก็รับมาสะสมมานะอันนี้เป็นตั๋วที่ วิ่งระหว่างทางนะครับเดี๋ยวด่านวิ่งนะรางวัลจะเป็น4 โมงเย็นนะเดี๋ยวต้องมีคนถามนะเพราะว่าคลิปแรกวันนี้นะอันที่2ผมวิ่งได้เกียร์ไปเนี่ยก็มีคนถามแล้วนะครับว่าทำไมยังไม่ได้รับรางวัลอีกนะครับรางวัลรับ4 โมงเย็นนะตั๋วกาชาชอบตัวไหนก็ไปเปิดนะไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะครับอีเวนต์ rate ก็มาแล้วนะครับค่อนข้างเท่เลยนะแวมเดมอนนั่นเองนะครับส่วนรางวัลนะครับ โคโรโบ SNS ใช่ไหมวันที่ 24 นะครับอันนี้จะไปแจกวันที่ 24 นะคือเราการันตีได้แล้วนะครับว่าจะได้ตั๋วกาชา15 ใบนะครับเอาวันที่ 24 เนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม rate คู่เทพรอบสุดท้ายพอดีนะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ Ranger นะครับก็รอนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะเอาไปเล่นด่านวิ่งก็ช่วยได้ครับ PVP หมดอื่นคือเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ ถึกมันเน้นถึกเอางี้แล้วกันเน้นถึกกับเน้นป่วนนะครับก็เรียกได้ว่าถึกเกินธาตุอยู่เหมือนกันเล่นกับธาตุน้ำเนี่ยชนะได้เฉยเลยนะครับเรียกได้ว่าทำคลิปไปดูไปแล้วนะครับแล้วก็ damage ก็จะขึ้นอยู่กับเกียร์นะสำหรับตัวไทจินะครับ ส่วนตัวของยามาโตะก็อย่างที่บอกก็มีข้อดีข้อเสียนะคือมันก็ไม่ได้เด่น อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ได้กากนะผมว่ามันใช้ดีนะจริงๆก็คือใช้ดีในจุดที่มันดีนะครับแต่จุดที่มันไม่ดีก็ต้องพึ่ง Ranger ตัวอื่นเรียกได้ว่าเอามาเป็นตัวแบกไม่ได้นะครับรอบนี้ตัวแบกก็จะเป็นตัวไทจินะครับID หลักเดี๋ยวเปิดกันนะวันนี้เปิดกัน สัก 4-5 ID นะเพราะว่าต้องการตามล่าหาไทจินะครับรอบนี้ออกยามาโตะเยอะมากอยากได้ไทจิบ้างเดี๋ยวดูกันว่าเพิ่ม rate คู่เทพรอบที่2ครับจะออกไทจิมาให้แบบชื่นใจบ้างไหมนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับ ID เกมต่างๆมากมายนะสาย ID มากสาย ID ห้ามพลาดเลยนะครับ ID เกมเนี่ยมีทั้งของเกม LINE Rangers นะRoblox เกมอื่นๆมีหมดเลยนะครับก็สมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะรีบไปดูกันได้ที่เว็บโพนี่ช็อปนะครับ มีทุกๆการเติมเนี่ยมีโบนัสด้วยนะมีโบนัสพิเศษในทุกๆการเติมนะบนเว็บนะก็ใครเติมไปแล้วนะครับจะรับโบนัสนะก็ให้ทักแชทไปที่เพจ NB Nobu ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับ ID เกมต่างๆเพียบเลยนะนะทักแชทข้อมูลเพิ่มเติมครับก็ทักแชทไปที่เพจ NB Nobu ฝากกดติดตามด้วยเวลามีข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ยก็จะได้แจ้งกันที่เพจ NB Nobu นะครับก็ไปกันที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับID หลักนะครับก็อยากได้มากๆไทจิคือ เหมือนกับตัวเมกุมินอ่ะพอ ID 7 ผมทำเมกุมิน 9 ดาว max แล้วแบบโอ้โหมันโหดจัด ID นี้ผมก็เลยปั้นตามเลยนะครับเพิ่ม rate มี 2 ตู้นะตู้นี้มาใหม่นะยามาโตะกับฮิคารินะครับแต่ว่าแน่นอนนะเราอยากได้คู่เทพนะครับแล้วก็อยากได้ไทจิด้วย ช่วงเนี้ยสูตรที่แบบเข้าเกมเป็นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นน่ะมันจะเริ่มเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่า ตอนนี้ระบบเชื่อมต่อมันเป็นอะไรไม่รู้นะคือพอคิวแอปปุ๊บเนี่ยเข้ามาใหม่มันก็ ให้ล็อกใหม่อ่ะบ่อยครั้งมากคือตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะกับเกมนะ นะครับ คือปัญหาเรื่องของการเชื่อมต่อการล็อกอินเนี่ยช่วงนี้จะเป็นปัญหาค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบตามปกติไม่ได้สลับไอดง ID เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะแต่ผมมันสลับ ID นะครับซึ่งการสลับ ID ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่อย่างใดนะ แล้วก็จะมีแค่ add เพื่อนในไลน์เนี่ยนะครับ403ตอนนี้คือเอาจริงถามทุกวันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะลดน้อยลงแล้วก็จะเจอกันสัก วันละคน2คนที่ถามเข้ามานะซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยผมบอกไปแล้วว่าทำอะไรไม่ได้เลยใครที่โดนไปแล้วต้องรออนาคตอย่างเดียวว่าแบบเฮ้ยเขาจะ มาช่วยจัดการหาจุดที่ลงตัวไหมนะครับ ไอดีนี้เอายังไงดีวะเนี่ยผมอยากได้จริงๆจังๆอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวคงเอารูบี้เปิด Ranger นะครับ คือเดือนหน้า โอ้เดือนหน้ามันก็แสงมืดใหม่อ่ะมันก็อยากได้นะ ID หลักนะ โอ้โห ID หลักก็ยังไม่มาสักทีนะไทจิ มาเปิดกันต่อ ID 3นะครับ คือรอบนี้ผมค่อนข้างจะวาวุ่นนิดนึงนะด้วยความที่ว่า ID รองเนี่ยส่วนใหญ่คือกบม่วงมัน20ตัวนะครับแล้วก็แน่นอนนะว่าแสงมืดเนี่ยถ้ามันออกมาโหดอ่ะอันนั้นนะส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวแบกทีมค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ถ้าตัวไหนเก่งคือใช้ดีแบบระยะยาวครับใช้ทีคือเป็นปีนะครับแต่ว่าตัวโคโรโบเนี่ยคือน้องๆอาจจะถามเข้ามาเยอะมากว่าระหว่างปั้นโคโรโบกับปั้นแสงมืดเนี่ยปั้นอะไรดีนะครับคือผมก็จะบอกว่าให้ปั้นตัวที่มันเก่ง คือถ้าตัวไหนเก่งมันก็จะเก่งระยะยาวนะครับคือถ้าเกิดเราไปดูทีม top ตำนานเนี่ยมันไม่มีทีมไหนที่แบบเป็นทีมที่เก่งจริงจังแล้วแบบว่าเอ้ยจะปั้นแต่โคโรโบอย่างเดียวหรือจะปั้นแต่แสงมืดอย่างเดียวนะครับมันต้องผสมกันเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าเกมอ่ะคือมันจะมีอยู่ยุคนึงอ่ะมีคนถามว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันจะต้องเป็นแสงมืดทั้งทีมไหมผมก็จะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าผู้พัฒนาเขาก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติมันทำออกมาเก่งเกินไปแล้วแบบเฮ้ยโคโรโบไม่มีอะไรเลยไม่มี combo ทำออกมาขายเป็นทีละเดือนอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะขายไม่ได้ในระยะยาวฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ยุคนั้นน่ะนะครับโคโรโบก็จะมีทาง combo เยอะมากขึ้นเกมเขาก็ทำตามที่เขามีการแอบบอกเข้ามาว่าเฮ้ยมันจะต้องมีทาง combo ที่มาจากตัวโคโรโบนะฉะนั้นเนี่ยทีมที่ดีเนี่ยมันต้องผสมปนเปกันนะมันก็จะไม่ได้เทไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยคือผมก็จะเลือกตัวเก่งแต่ว่าถ้าสมมตินะในกรณีที่แบบเฮ้ยเราก็มีกบม่วงครบ20ตัวหรือว่ามี กบ9ดาว4ตัวนะครับผมก็เลือกแสงมืด <laughs> เอาจริงๆนะคือเลือกแสงมืดอ่ะมันจะค่อนข้างคุ้มกว่า แสงมืด9ดาวแม็กเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างจะเก่งระยะยาวนะครับแล้วก็ combo ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตัวหนืดและหนืดนะซึ่งเป็น combo ที่ยังไงก็ใช้ได้ดีตลอด นะแล้วก็โคโรโบก็หามาเสริมแล้วกันนะ คือในมุมผมนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย collabo เอามาก็เริ่มใช้แค่ hyper max ก็พอครับหรือบางตัวถ้ามันขึ้น9ดาวแล้วมันดีนะครับหรือว่าต้องการเอากบม่วงในภารกิจพิเศษเนี่ยก็ค่อยขึ้น9ดาวไป160แต่อย่างที่บอกว่าเกียร์มันก็ต้อง support นิดนึงนะเพราะว่าขึ้นเป็น9ดาวแม่แรกมันก็เยอะนะครับปล่อยตัวก็ช้าลงนะครับฉะนั้นเนี่ยจัดทีมตามความเหมาะสมแล้วกัน นะส่วนเลือกเนี่ยบางทีบางตัวมันก็เลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า คือบางตัวเนี่ยคำถามแบบนี้ผมจะตอบยากมากคือบางตัวมันเป็นตัวที่เก่งมานานแล้วแล้วมันอาจจะเริ่มเข้าสู่ขาลงแล้วเพราะว่าเริ่มจะมีการ nerf ให้เห็นแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็น Ranger ที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่มันก็จะยังเก่งมากๆเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ฝั่งขาขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นขาขึ้นไปอยู่ก่ายบนหน้าผากตอนไหนนะก็คืออยู่ดีๆไปโดน nerf แล้วตกอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้แบบเนี้ย ไม่รู้ครับก็ต้องไปปั้นเอาเองคือผมก็ไม่ใช่ว่าปั้นตัวไหนแล้วมันจะต้องเจ๋งตลอดนะมันก็มีหมดครับผมว่าทุกคนเจอประสบการณ์เดียวกันหมดคือปั้นแล้ว ไม่ได้เก่งตามที่หวังหรือปั้นไปแล้วโอ้โหใช้ความเก่งได้ไม่นานเกมก็ nerf ซะแล้วนะมันก็มีอยู่เหมือนกันหรือบางคนโชคดีจัดๆครับปั้นตอนที่มันแบบเฮ้ยเราไม่สนใจเอาแค่มันเก่งประมาณนึงหรือเราชอบปรากฏว่าปั้นแล้วมันเก่งขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเกม buff เนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยมันถือว่าเป็นเสน่ห์นะแล้วก็เป็นจุดที่น่าหัวร้อนครับเพราะว่ากบมันไม่สามารถที่จะ reset ได้นะผมถามผู้พัฒนาล่าสุดเนี่ยคือเขาบอกว่ายังไม่ได้มี plan ใช่ว่ายังไม่ได้มี plan งานทำนะฉะนั้นเนี่ยกบก็ต้องใช้กันอย่างระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับID 3เกลืออีกแล้ว มาเปิดกันต่อ ID 5นะครับID 5นี่ได้คู่เทพมาหลายรอบนะรอบนี้ก็ หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้ไทจินะ ได้มาเดี๋ยวหาตำแหน่ง Ranger ที่ว่างครับคือ combo หยุด5มันใช้นานแน่นอนนะครับเดี๋ยวผม รับให้หมดเลยนะครับ ซื้อเพิ่มได้ไหม คือเราเล่นมาตรงเนี้ยมันก็เล่นมาฟรีนะ เวนละแลกไปหมดแล้วครับคืออยากได้จัดนะ อยากได้ก็ต้องลุ้นเอานะครับ คืออย่างที่บอกว่า มีเปิดกับไม่มีเปิดอ่ะมันแตกต่างกันนะอย่างบางทีอย่างเกมแจกตั๋วแบบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนะสะสมมาเป็น5ใบน่ะคือมันยังได้เปิดมันยังได้ลุ้นดีกว่าไม่ได้ลุ้นเลยไม่ลุ้นคือมัน 0% นะไม่ได้มีเปิดคือมัน 0% ครับโอกาสคือไม่มีเลยนะแต่ว่ามี5ใบ มันก็ยังได้ลุ้นนะเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ว่าบางคนมันโชคดีจริงๆอ่ะจังหวะมันเหมือนจั่วเข้าอ่ะนะ มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะจั่วเข้าสัก ID ไหมแล้วต้องไทจิเท่านั้นด้วยนะเพราะว่ายามาโตะมันมีแล้วเนี่ยผมเปิดแต่ ID ที่แบบว่า มียามาโตะแล้วทั้งนั้นเลย เอาคู่เทพพี่ โอ้โห ใจคอจะโหดร้ายไปไหม ฮึบ ก็ยังไม่มานะ มาเปิดกันต่อ ID 7 นะครับ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปนะวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องได้ครับมันต้องได้สักวันหนึ่งนะ อ่ะรับมันให้หมดเลยไหนๆละ วิ่งระหว่างทางผมรับมาแล้วครับรางวัลดันวิ่งผมยังไม่ได้รับนะรางวัลดันวิ่งเดี๋ยวเปิดอีกเดี๋ยวเปิดอีกนะ นี่คือระหว่างวิ่งมาลุ้นก่อนครับ คือเห็นเพื่อนๆมาขิงกันนะว่าแบบเปิดได้นะอ่ะมาบอกกันนิดนึงใครเปิดได้เปิดไม่ได้ยังไงนะ ของผมนี่ คือได้แต่ยามาโตะจริงๆนะอันนี้คือแบบว่าถ้าแบบสมมุติว่ายามาโตะสมมุตินะถ้ายามาโตะมันเก่งมากพอนะคือผมก็หยุดไปแล้วอะจบไปเรียบร้อยแล้วไทจิไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ายามาโตะมันคือใช้งานประมาณนึงอะแล้วเราเห็นไทจิแล้วแบบว่าเฮ้ยมันช่วยแบกทีมได้ดีอะคือสมมติว่าทีมเรามีตัว damage มีตัวป่วนครบพร้อมเรียบร้อยจริงๆมันก็ป่วนด้วยนะคือป่วน stun นี่คือป่วนทั้ง skill ป่วนทั้งความสามารถนะครับแล้วก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่ามันปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ ไหวพริบอะหน้าเบ้กันหมดเลยครับคืออย่างน้อยหยุดจังหวะแบบนี้ได้เยอะนะครับผมว่ามันช่วยทีมเยอะมากนะครับแล้วก็ stun ทาง skill อีกถ้าเกิดมีโดนแน่นอนก็ว่ากันไปนะหรือบางคนคลั่ง damage ก็ต้องหาอัปเกรดธาตุนะก็ต้องเปิดเกียร์รอบนี้นะ นะมันก็จะหัวสมบูรณ์แบบเกินนะครับ ดูครับ จะไม่ได้สัก ID หนึ่งเลยใช่ไหมID 7ก็ได้ยามาโตะแล้วนะครับ ขอไทจิหน่อย เนี่ย ID พวกเนี้ยโอ้โหมันตั้งเป้าจะดันลีกแล้วนะ ฮึบโอ้โหก็ยังไม่มาครับ เบิร์ดกันต่อ ID 8ครับ ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ID 8เป็น ID เดียวของผมนะ นะที่ยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยครับนอกนั้นเนี่ย ลึกลับกับขโมยแฟนก็ยังเปิดไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวรอด่านวิ่งจบนะเดี๋ยวด่านวิ่งจบครับก็จะไปเปิดกันอีกทีนึงนะ ก็จะได้ตั๋วกันอีกประมาณนึงเลยครับก็ คาดหวังนะ <laughs> คาดหวังสูงว่าจะต้องแบบได้นะครับ นะ ID ที่ยังไม่ได้คืออยากได้ครับ ID ที่ยังไม่ได้นะออกยามาโตะก็เอานะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่า ID ของผมเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> บอกจะเอายามาโตะนี่มาตู้นี้เลยอ่ะถือเคล็ดนิดนึงดิ เอายามาโตะมาก็ได้ เกียร์ก็อยากได้ครับเกียร์มันก็ยกระดับได้นะอัปเกรดธาตุนะครับคือป้องกันการตกแต่งส่วนใหญ่มันจะเป็นค่าที่แบบว่า ยกระดับ Ranger นะครับ Ranger ก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เรื่องของลบต้านพลังชีวิตลดแร่อัปเกรดธาตุอะไรก็ว่าไปนะคือโดนแน่นอนก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งโดนแน่นอนก็บอกไว้แล้วครับว่าปลายปีนะครับก็มาทุกเดือนเลยนะมีโดนแน่นอนให้เปิดกันทุกเดือนเลยยกเว้นแค่พฤศจิเพราะว่าพฤศจิมันเป็นรอบ ปกติของตัวเกมก็จะมีแค่ฮาโลวีนนะซึ่งฮาโลวีนเนี่ย คือด้วยความที่ว่าฮาโลวีนมีคนถามเยอะทำไมเขาถึงไม่ทำเกียร์ ขายออกมานะครับเนื่องจากว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกิจกรรมเล็กๆย่อยๆไม่กี่วันนะมันจะไม่เหมือนกิจกรรมอื่นๆที่แบบว่าเป็นมาแบบระยะยาวนะครับฮาโลวีนเนี่ย อ่ะเกลือเรียบร้อยครับคือฮาโลวีนเนี่ยเขาไม่เคยมีการทำเกียร์ออกมาขายนะครับคือทำมาแจกแล้วก็มีกิจกรรมแบบระยะสั้นๆ 4-5 วันเท่านั้นนะมันก็เลยไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นมันอันนะคืออาจจะด้วยความที่ว่า ฮาโลวีนมันไม่ได้แบบมาตั้งแต่ต้นเดือนหรือทำเป็นแบบพิเศษของเดือนนั้นๆไปเลยนะซึ่งจริงๆถ้าเกิดทำก็ทำได้นะแต่ด้วยความที่ว่าเกมเขาไม่ได้ทำตั้งแต่แรกเขาก็เลยไม่ได้ทำนะครับซึ่งปีนี้ก็สอบถามไปอยู่เหมือนกันนะเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะเขาว่ารอใกล้ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับว่า ฮาโลวีนจะมีแบบเซอร์ไพรส์เกียร์แจกไหม ซึ่งก็ไม่แน่นะอาจจะแบบทำเกียร์แจกใหม่ก็ได้เพราะว่าเดิมเนี่ยฮาโลวีนก็มีแต่เกียร์6ดาวนะครับซึ่งถามว่าเอาจริงๆมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่า มันก็ไม่ดีครับทำเกียร์ออกมาใหม่ผมใช้อยู่บ้างวะเนี่ยฮาโลวีนก็จะมีแค่ช่องกลางเท่านั้นครับที่นี่ชุดฮาโลวีนอย่างเงี้ยคือถามว่ามันเป็นค่าที่ดีไหมดีนะพลังชีวิตต้าน skill ลดล่าสูงนะแต่ว่าหลายคนอยากจะได้เกียร์ที่ดีกว่านี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีที่มีแต่เดือนที่น่าสนใจทั้งนั้นนะก็วางแผนการเปิดกาชานะครับแล้วก็ใครตั้งใจจะเล่นระยะยาวก็ต้องเน้นนิดนึงแหละว่าจะใช้กบไปปั้นตัวอะไรเนี่ยก็อาจจะดูคลิปสอบถามคนอื่นๆก็ได้นะครับหรือไม่ก็เก็บกบเอาไว้เพื่อรอปั้นตัวใดตัวหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะจะได้เล่นกันแบบสนุกสนุกทีมโหดๆไปด้วยกันระยะยาวนะครับก็แน่นอนนะเดี๋ยวครึ่งปีหลังก็จะมีอะไรดีๆมาให้เห็นอย่างแน่นอนนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะอยากให้ได้จริงครับอยากให้ได้ Ranger ให้ได้เกียรติตามที่ต้องการนะจะได้อยู่เล่นสนุกกันไปยาวๆนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำทางเลือกนะเป็นเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับ ID เกมต่างๆมากมายเลยนะสาย ID ห้ามพลาดเลยนะครับ ID เกม Ranger ID เกม Roblox นะครับสายเกมก็ลองมาดูกันบนเว็บได้เลยนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะส่วนคนที่อยากจะเติมนะเพื่อที่จะดู ID ต่างๆนะครับก็มีโบนัสพิเศษนะทุกยอดการเติมนะมีโบนัสพิเศษนะใครเติมไปเรียบร้อยครับให้ทักแชทไปที่เพจ NB Nobu ฝากกดติดตามด้วยนะเพจ NB Nobu ครับมีข้อมูลข่าวสารอะไรอยากจะติดตามนะอยากจะสอบถามนะก็ไปที่เพจ NB Nobu นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทางเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับแล้วก็เพจ NB Nobu ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ